โอเค ฮัลโหล สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ Channel มาเช่นเดิมนะครับ อันนี้ก็อยู่ในคลิปของ Black Desert Online นะครับ ประจำวัน เอ่อ วันที่ ยี่สิบสอง นะครับ สิงหา ก็ล่วงเลยมาประมาณสัก สี่ วันนะครับ เป็นช่วงระยะเวลาที่เรียกว่ากำลังดีนะครับในช่วงนี้ ก็มาดูกันเลยนะครับ อันนี้เป็นอัปเดตของ เอ่อ Global Lab นะครับ ยังไงก็ฟังหูไว้หูนะครับ เข้าบ้างไม่เข้าบ้าง หรือยังไงก็รอรับชมไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ถือซะว่าเตรียมตัวก่อน patch จะมาระดับหนึ่ง โอเคนะครับ อันนี้ก็เปิดมาได้เลยในส่วนของอันนี้ครับ เอ่อ improvement ของตัว character นะครับ หรือก็คือตัวละครเรา ก็จริงๆอัปเดตตัวนี้ก็ใน week ที่แล้วอะครับ มันก็มีแจ้งนะครับว่าจะอัปเดตอยู่ โดยหลักๆก็คือที่เกริ่นไปก็คือจะเป็นการเอ่อ buff นะครับฝั่ง พี วี อี ให้มันดีขึ้นนะ ที่เขาพูดกันมา ก็ตอนแรกคิดว่าไอ้ buff ตัวละครรอบเนี้ยมันจะเข้าตั้งแต่ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ตามที่ Global Lab มันอัพเนาะ แต่ว่าก็ยังไม่เข้านะครับ เขา delay มาอาทิตย์หนึ่งเพื่อมาเข้าอาทิตย์นี้นะครับ ยังไงก็เบื้องต้นถ้าเกิดใครยังไม่รู้ก็รู้ไว้ประมาณหนึ่งว่าอาชีพที่เขาเกริ่นมาทั้งหมดนี้ครับได้ buff นะครับ เป็น buff พี วี อี เนาะ โดยส่วนมากแล้วก็จะตีแรงขึ้นประมาณนั้นนะครับ สังเกตง่ายๆก็คือเอ่อ hit damage นะครับ เปอร์เซ็นต์เขาเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็จำนวนฮิตในการตีเท่าเดิม ก็สังเกตง่ายๆมานี้นะครับ ก็ไปไวเนาะ ก็คือเป็น War Awake ได้ buff นะครับ อันนี้ Ranger Ranger ก็ได้ buff เหมือนกัน ก็หลักๆแล้วเป็น damage เพิ่มขึ้นหมดนะครับ ซอก็ได้ buff เนาะ โอเค Berserk Hussar เอ๊ะ ผมดูผิดหรือเปล่าเนี่ย นินจา เหมือนรอบที่แล้วไม่มีนินจานะ แต่เหมือนรอบนี้มีเฉย ก็นินจาก็ได้ buff เหมือนกันนะครับ เป็น น่าจะเป็นฝั่งสืบแล้วเนี่ย เมนวอลฟอน ฝั่งสืบนะครับ ก็คือ skill buff ให้ตีแรงขึ้นนะครับ เดี๋ยวไปรอดูว่าเป็นยังไง อาชีพนี้นี่มันลูกรักจริงๆนะครับ ไม่เคยโดน nerf เท่าไหร่ หรือก็คือถ้าเกิดโดน nerf เดี๋ยวเขาก็ปรับให้มันตีแรงเหมือนเดิม อันนี้เป็นคุโนะนะครับ คุโนะ Awake อันนี้จะได้ buff นะครับ อาชีพนี้ค่อนข้างจะ เพราะว่าผมจำได้อาทิตย์ที่แล้วไม่เห็นนินจากับคุโนะมั้ง หรือเห็นแต่เขาบอกแค่ว่าจะ buff แต่ยังไม่โชว์ damage ให้ดูนะครับ อ่ะ Wizard Wizard ก็ buff นะครับ อ๋อ หลักๆได้ buff จะหมดเลย ถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับ อันนี้วิทวิทก็ได้เหมือนกัน อืม หลักก็ได้จะหมดนะครับ เสก เสกได้เลย ตีแรงขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับ คุณดูเปอร์เซ็นต์ damage เสกครับ เป็นหมื่นเลยนะ ยังเกินได้อีกอันนี้หมื่นห้านะ แรงกว่าเดิม โอเค หลักๆประมาณนี้นะครับ ก็คิดซะว่าที่เลื่อนผ่านมานี่คือได้ buff นะครับ ต่อไป เอ่อ อะไรวะเนี่ย เอ่อ เอลล่าเซอร์เวียน เลนสโคปนะครับ จริงๆอันนี้เคยฟังมาเบื้องต้นที่เขาจะทำไว้นานนะครับ ก็คือเป็น มันเป็นเรื่องราวของคนตรงหมู่บ้าน หมู่บ้านอะไรวะ ผมจำชื่อไม่ได้ ขออนุญาตเปิดเข้าไปดูดีกว่า มันเป็นหมู่บ้านที่ว่าคนมันเป็นรูปวาดอะครับ หมู่บ้านที่เราไปทำ quest Awake อ่ะ หมู่บ้านฮาริฟนี่แหละ ก็เป็นในเรื่องของชายที่นั่นนะครับ เท่าที่ผมอ่านดู อ๋อ โดยเขามีการพูดถึง เอ่อ พวกสมบัตินะครับ ในเกมวิดีโอขึ้น ซึ่งที่เขาก็เจิดมาเนี่ยเขาบอกว่าพอคุณอยากจะฟาร์มหาสมบัติ อ่ะ ยกตัวอย่างเช่นอะไรดีวะ เอ่อ ยาถาวรแล้วกันนะครับ เพราะยาถาวรเป็นสิ่งที่ว่าน่าจะเป็นสมบัติที่ดีที่สุดในเกมแล้วล่ะ เพราะว่ามันจำเป็นที่สุดนะครับ อันนี้พูดถึงยาถาวรนะ <laughs> ก็เดี๋ยวสมมติว่าคุณจะฟาร์มหายาถาวร คุณจะต้องไปฟาร์มณจุดจุดหนึ่งใช่ไหมครับ ก็เลยคิดว่า เอ่อ ถ้าผมหายาเลือดอะ ก็ต้องไปฟาร์มหาหมาแดง แล้วถ้าเกิดผมไปฟาร์มที่อื่นที่แบบว่า เอ พี ผมเกิน cap ไปแล้วอะ อะไรพวกเนี้ย ก็คือคุณจะไม่ได้ยาเลือดเลยตรงนั้น ต้องไปฟาร์มที่เฉพาะเท่านั้น ทีนี้เขาก็เลยเหมือนเอาไอ้เจ้าตัวเนี้ยครับมาเป็นตัวช่วยอย่างหนึ่ง ก็คือจะเป็น เอ่อ ภาพวาดนะครับ ที่เขาวาดกัน โดยในเรื่องไอ้ชายคนนี้มาติดอยู่ในภาพวาดนะครับ แล้วก็เขาเป็นคนดูแลเรื่องภาพวาดมั้งที่ผมเข้าใจนะ ซึ่ง อ่ะ ถ้าดูรูปตามนี้ก็คือเหมือนตามรูปที่คุณเข้าใจเลย อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดซูมเข้าไปให้ดูเลย ก็โดยเหมือนจะเป็นระบบหนึ่งในเกมนะครับ ก็คือคุณสามารถเลือกได้ครับว่าคุณจะเลือกให้ของของ rare ชิ้นไหนมัน drop โดยง่ายๆนะสมมติว่าแบบอันนี้อย่างที่คุณเห็นเลยนะคือกำมะถันนะครับ อันนี้คือคุกน่าจะคุกฟินละคู ก็ทั้งสองที่เนี้ยมีแผนที่อยู่ ก็คุณอาจจะเลือกประมาณว่า เออ คุณฟาร์มที่ที่หนึ่งแล้วก็เลือกให้ของ rare drop ได้ชิ้นหนึ่งประมาณนี้นะครับที่ผมเข้าใจก็เหมือนการเลือกแหละครับ เลือกให้มีของ rare drop ได้ในที่ที่มันไม่สามารถ drop ได้นะครับ ประมาณนี้ ซึ่งก็ถามว่าดีไหมก็คงเรียกว่าดีแหละครับ เพราะว่าหลังๆแบบพอเรา เอ พี เยอะ หรือว่าเราไปฟาร์มที่อื่นอะไรพวกเนี้ย คุณก็จะไม่คุณจะไม่มีทางได้ของ rare พวกนั้นเลย นอกจากคุณจะไปฟาร์มที่พวกนั้นนะครับ แต่ว่าโดยเบื้องต้นนะครับ ระบบนี้เขาก็บอกว่ามันช่วยให้แบบมีโอกาสได้ของ rare นะครับ แต่ก็ใช่ว่ามันจะได้ <laughs> อะไรพูดอย่างหนึ่งนะครับ ใช่ว่ามันจะได้ แต่โดยรวมเชื่อผมเถอะ จากเดิมที่ว่าแบบถ้าคุณอยาก drop คุณต้องไปฟาร์มที่นี่เท่านั้น แต่อันเนี้ยคุณสามารถฟาร์มที่ไหนก็ได้แล้วมัน drop ผมว่าอันนี้มันก็เป็นอะไรที่ดีกว่านะครับ โดยอันนี้มันจะมีเงื่อนไขการปลดอยู่แล้วครับ เขาบอกว่าเราต้องไปฟาร์มที่ที่นั้นนะครับ เรื่อยๆ จนจนเราเก็บเก็บแต้มจนครบอะครับ ที่ผมเข้าใจนะ เสร็จแล้วถึงจะสามารถแบบเปิดที่นั้นในการฟาร์มได้นะครับ ประมาณนี้ ก็ระบบนี้น่าจะมาช่วยให้คุณแบบฟาร์มหาของ rare ได้ง่ายขึ้นหรือมั้ง โดยรวมคิดว่าน่าจะง่ายขึ้นนะ ถ้าเรียกตามหลักแล้ว จากเดิมที่ว่าแบบไม่ได้เลย กลายเป็นมีโอกาสได้นะครับ โอเค ประมาณนี้ อันนี้จะช่วยเราได้เยอะนะครับ อ้อ แล้วก็ โอเค น่าจะประมาณนี้แหละครับ อ่ะ ต่อไปในส่วนของไอเทมนะครับ จินเบนวอนคิตตันนะครับ อันนี้เป็นจินเบนวอนของฝั่ง ไลท์สกิลนะครับ ที่เขาเขียนอยู่ ซึ่งมีการพูดถึงในคาคาเบออนนะครับ ซึ่ง จะเป็นไอตัว เอ่อ จีวิล ที่ใส่กับคาราจาร์ดนะครับ อ๋อ โดยพูดมานานแล้ว แล้วก็จะเข้ามา อ่ะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เห็นหน้าตาไหมยัง จะใส่ช่องข้างล่างนะครับ นี่ตามสีนี้เลย ก็ส่วนมากจะเป็นเพิ่ม เพิ่ม อี พี เดียวมั้ง ใช่ อี พี ได้เยอะขึ้นนะครับ ไลท์สกิล ก็ใส่ได้หกอัน ก็เยอะอยู่นะครับ ประมาณนี้ ไม่ทำก็ปกติไม่อะไรมากนะครับ แล้วก็นี้เป็นชุด ตัวเราออกนะครับ ชุดที่มันเพิ่มไลท์สกิล โอเค เบื้องต้นนะครับ แล้วก็นี้เป็น quest ใหม่นะครับ ที่จะ เข้ามาในของซีซั่น ซึ่งก็อันนี้คนน่าจะรู้ระดับหนึ่งนะครับ บางคนก็รู้ บางคนก็ไม่รู้ แต่ว่าไอการที่ว่า quest นี้มันจะเข้าอะครับ มันทำให้เกิดผลมาประมาณว่าคนเริ่มแบบเทขายชุดสามขีดกันนะครับ เพราะว่า เกมบอกว่าเออ ในเมื่อแบบ ของมันก็หายากนะ เขาก็เลยบอกว่า ถ้าคุณจำได้นะ มันมีมันมีอาวุธ เอ่อ ขั้น X ใช่ไหม ของแบบ ของ เอ่อ ของซีซั่นนะครับ ทูบัลล่า ก็คือถ้าเกิดเราตีประดับจนเป็น X ก็ไปแลกเป็นคาราจาร์ดห้าขีดได้บางห้าหรือสี่นี่แหละ จำไม่ได้แล้ว แล้วก็ถ้าเกิดคุณตีอาวุธ เป็นขั้น X ได้ ก็เอาไปแลกเป็นแบ็กสตาร์ได้เหมือนกัน โดยนี้ก็คล้ายๆนะครับ ถ้าคุณตีชุดเป็นขั้น X ได้ คุณก็เอาไปแลกเป็นชุด เอ่อ เดดจ็อตนะครับ ที่เป็นสามขีดได้ โดยเลือกชิ้นใดชิ้นหนึ่ง เอ่อ ก็คือหัว เสื้อ ถุงมือ แล้วก็รองเท้านะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ตอนนั้นคนก็แบบอุ้ยฮือฮากัน ก็เลยแบบพากันขายชุดทิ้งเลยดีกว่า อันนั้นก็ได้แหละครับ ไม่ผิด แต่ว่าก็ต้องคำนวณไปด้วยว่า เรามีชุดไว้ใส่ฟาร์มหรือเปล่านะครับ ประมาณนี้ ก็หลักแล้วก็เป็นการเพิ่ม อันนี้คือช่วยให้ผู้เล่นเล่นง่ายขึ้นนะครับ ระดับหนึ่ง ถือว่าช่วยนะ แต่ผมไม่รู้ว่าที่มันช่วยนี่คือแบบมันช่วยนิดนึงจริงๆนะ มันไม่ได้ช่วยเยอะหรอก ช่วยแค่ระดับหนึ่ง นี่ก็เหมือนเดิมนะครับ เอาไปตีบวกตามปกติ อืม ต่อไปก็ปรับมอนทั่วไปนะครับ ไม่มีอะไรมาก อันนี้ปรับ ยู ไอ อ๋อ อันนี้เป็นการเช็คปั๊บนะครับว่าตรงไหนเป็นบวกตรงไหนเป็นคูณนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราดูว่าเขาจะโชว์ยังไง อาจจะทำให้เราดูง่ายขึ้นนะครับ อะไรประมาณนี้ โอเค ที่เหลือน่าจะมีอะไรปะ หมดแล้ว โอเคนะครับ Global Lab รอบนี้เหมือนจะน้อยอยู่นะ แต่ว่าหลักๆก็จะเป็น เอ่อ ปรับอาชีพ ปรับอาชีพแล้วก็เป็นรูปวาดทิวทัศน์นะครับ เอ่อ รูปวาดทิวทัศน์ที่มันได้ของแรได้นะครับ ประมาณนี้ ของระดับสมบัติ ที่เหลือก็เป็นเจมไลท์สกิลนะครับ ฝั่งไลท์สกิลเข้ามาซะมากกว่า อืม แล้วก็ชุด เอ่อ ชุดสามขีดฟรีนะครับ เรียกว่าอย่างนี้ก็ได้ จะเรียกฟรีก็ไม่ได้นะ เพราะว่าตีไปก็มีการันตีนะครับ มีใช้หินตีบวก ใช้ทรัพยากรระดับหนึ่งนะครับ ยังไงก็ระมัดระวังไว้ด้วยกันตรงนี้ โอเค คลิปนี้คงมีเท่านี้ครับ ยังไงก็คงไม่ได้ยาวมากครับคลิปนี้ ยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ คลิปนี้ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจได้นะครับ สวัสดีครับ